เหล็กเส้น เหล็กโครงสร้าง เหล็กรูปพรรณ เหล็ก เอช-บีม ทั้งหมดเนี่ยมันคือเหล็กรีดร้อนนะครับ เดี๋ยววันนี้ลุงช่างจะพาพวกเราไปดูกระบวนการการทำเหล็กรีดร้อนกัน ฝากติดตามช่องลุงช่างใน Facebook กดไลค์แล้วอย่าลืมกด See First เราจะได้เห็นเวลามันขึ้นมาก่อนนะครับ ส่วนใน YouTube กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วย เหล็กรีดร้อนเนี่ยแน่นอนชื่อมันบอกอยู่แล้ว มันแบ่งกันด้วยวิธีกรรมวิธีการผลิต เกิดจากกระบวนการที่เอาเหล็กเศษเหล็กอะไรต่างๆ มาหลอม หลอม หลอมก็คืออะไรครับ เอาเหล็ก เศษเหล็ก เหล็กเป็นเป็นวัสดุที่หมุนเวียนกลับมาใช้ได้นะครับ เศษเหล็กที่เราเห็นเนี่ยมันไม่ได้หายไปไหนนะครับ เขาจะเอากลับมาผลิตได้นะครับ มันไม่มีความ มันสามารถแยกสิ่งเจือปนออกไปได้เลย เพราะฉะนั้น ต้นกำเนิดของมันก็คือทั้งเหล็กนะครับที่มาจากแร่เหล็กรวมทั้งเศษเหล็กนะครับ เอามาหลอมครับ เอามาหลอมแยกสิ่งเจือปนต่างๆออกไปนะครับด้วยอุณหภูมิสูงในเตาหลอมเสร็จแล้วแน่นอนครับก็เอามาขึ้นรูปผ่านการค่อยๆรีดนะครับ ค่อยๆรีดขึ้นรูปขึ้นรูปตามลักษณะที่ต้องการนะครับ มันจะเป็นสายคำผลิตที่ยาวมาก แล้วก็ค่อยๆปล่อยให้เย็นนะครับ แล้วค่อยมาตัดตามความยาวที่ต้องการ กระบวนการเหมือนง่ายนะครับ มีแค่นี้คือหลอมรีดแล้วก็ตัด ซึ่งเหล็กกลุ่มนี้ลุงช่างแบ่งไว้ได้เป็นสองกลุ่มย่อยนะครับ กลุ่มแรกที่เราเห็นใช้กันเยอะที่สุดนะครับ ก็คือเหล็กเส้นที่เอามาเสริมคอนกรีตเสริมเหล็กนั่นเองนะครับ แน่นอนอันนี้ก็รีดออกมาเป็นเส้นแหละครับ ตามขนาดเป็นป้องอ้อย เป็นเหล็กกลมเหล็กอะไรก็ว่ากันไป อันนี้เรามักจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับ อีกกลุ่มหนึ่ง ที่รีดออกมาแล้วเอามาใช้งานในงานก่อสร้างที่เราพบเห็นกันบ่อยๆ ก็คือ เหล็กรีดร้อนที่ออกมาเป็นรูป H beam อ่าเป็นรูป H beam เป็นรูปตัว C เป็นรูปเหล็กฉาก เป็นรูปร่างต่างๆนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยในทางการก่อสร้างหรือการออกแบบเราจะมักจะเรียกว่าเหล็กรูปพรรณหรือเหล็กโครงสร้างนะครับ แต่ว่าภาษาชาวบ้านเรามักจะไปซื้อคานซื้ออะไรเราบอก H beam H beam I beam Y flange อะไรต่างๆอ่ะกลุ่มนี้คือเหล็กรีดร้อน เท่ากับเหล็กทั้งหมดมีสามกลุ่มถูกไหมครับ เหล็กเส้น เหล็กรูปพรรณที่เกิดจากเหล็กรีดร้อนอ่าแล้วก็เหล็กขึ้นรูปเย็น เอางี้ละกันวันนี้ลุงช่าง จะยกขึ้นมาตัวหนึ่งมาคุยกับพวกเรา นั่นก็คือกลุ่มของเหล็กที่เป็นเหล็กรูปพรรณที่เราเอามาทำเป็นเหล็กโครงสร้างเป็นบีมเป็นอะไรต่างๆ โดยเฉพาะนะครับเหล็กที่เรามักจะเรียกกันว่าเหล็ก H beam หรือ Y flange นั่นเองนะครับ ง่ายๆครับ ชื่อมันเรียกตามตามลักษณะที่ที่ที่ขึ้นรูปมันมาเลยนะครับ เป็นตัว H หรือตัว I เพราะนั้นองค์ประกอบของเหล็กชนิดนี้นะครับ H beam หรือ Y flange หรืออะไรก็ตามที่เราเรียกเนี่ยมันจะมีสององค์ประกอบหลัก ก็คือส่วนของปีกหรือ flange นะครับและส่วนของเอว ส่วนของปีกก็คือบนล่างที่เราเห็นแผ่นบนแผ่นล่าง ก็คือแผ่นตรงนั้นเรียกว่าปีกหรือ flange และก็ส่วนที่เป็นตัวตั้งนะครับ เป็นตัวตั้งเนี่ยเราจะเรียกว่าเอวนะครับจริงๆภาษาอังกฤษก็คือเว็บพอมันรีดออกมาเป็น H beam หรือ Y flange เนี่ยมันเป็นเขาเรียกหน้าตัดที่มีคุณสมบัติที่ดีมากในการรับน้ำหนักหรือรับแรงต่างๆนะครับมันจึงถูกนิยมเอามาทำเสา คาน หรือหลังคาช่วงกว้างๆคือพูดง่ายๆเป็นโครงสร้างที่รับแรงเยอะๆนะครับแล้วก็เป็นหน้าตัดที่เราคุ้นเคยกัน แล้วก็ใช้กันมากที่สุดชนิดหนึ่งทีนี้มาดูข้อดีข้อด้อยก่อนแล้วกัน ข้อด้อยก่อนอ่าเหล็กโครงสร้างที่เป็นเหล็กรูปพรรณเนี่ยมีข้อด้อยอะไรบ้าง อันแรกคือลุงช่างพูดไว้แล้วนะครับ เคยบอกทุกคลิปอยู่แล้วว่า หนึ่ง โอเคครับ ราคาเขาสูงกว่านะครับ เอามาก่อสร้างแทนคอนกรีตเสริมเหล็กเนี่ยราคาสูงกว่าแน่นอน อันที่สองก็มันมีการให้ตัวเนื่องจากเหล็กเนี่ยมีการให้ตัวมากกว่าคอนกรีต เพราะฉะนั้นการที่เอากำแพงเอาผนังอะไรต่างๆ เอา finishing ต่างๆมามามาใช้ร่วมกับโครงสร้างชนิดนี้ต้องมีการให้รายละเอียดที่ที่เหมาะสมนะครับ ไม่งั้นมันอาจจะเกิดความเสียหายได้นะครับ แล้วก็ข้อที่สามก็คือว่า โครงสร้างเหล็กต้องการการดูแลรักษาที่มากกว่า ต้องดูแลเรื่องการสนิมเรื่องการเกิดเพลิงไหม้ มากกว่าคอนกรีตเสริมเหล็ก แน่นอนข้อดีนะครับของเหล็กเนี่ยก็คือมีความแข็งแรงกำลังสูงลุงช่างเคยเปรียบเทียบคอนกรีตกับเหล็กแล้วนะครับ ตัวเนื้อเหล็กเองมีกำลังสูงคอนกรีตเยอะนะครับ แล้วก็เป็นเป็นกำลังที่สม่ำเสมอด้วย รับได้ดีทั้งแรงดึง แรงอัด แรงบิดนะครับ เหล็กเนี่ยมีคุณสมบัติในข้อนี้ดีมาก และก็สามารถดัดโค้งทำโครงสร้างรูปร่างที่คอนกรีตทำไม่ได้ได้นะครับ เพราะเขามีความเหนียว และกรณีที่เป็นโครงสร้างเหล็กเนี่ย ตึกที่เป็นโครงสร้างเหล็กเนี่ยจะมีน้ำหนักของโครงสร้างอ่ะเบากว่าคอนกรีตเสริมเหล็ก เพราะนั้นมันก็จะไปประหยัดในส่วนของเสาเข็ม อีกข้อของมันคือมันประกอบง่ายรวดเร็ว คือยกตัวอย่างเลยนะ งานบางโครงการเนี่ยระหว่างตอกเข็มอยู่เนี่ยงานเหล็กถูกประกอบอยู่ที่โรงงานรอไว้ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเอาเข้ามาปุ๊บประกอบไม่กี่วันก็สามารถจะสำเร็จเป็นโครงสร้างอาคารได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นที่มาของการประหยัดเวลาในการก่อสร้าง อันนี้เป็นหัวใจสำคัญของของโครงสร้างที่เป็นโครงสร้างเหล็กเลยครับ คือประหยัดเวลานะครับ ลุงช่างบรรยายเรื่องเหล็ก โครงสร้าง H-beam Y flange มาซะยืดยาว มันอาจจะไม่เห็นภาพนะครับ วันนี้เดี๋ยวลุงช่างอ่ะจะพาพวกเราไปดูโรงงานที่ผลิต H-beam Y flange หรือเหล็กโครงสร้างรูปพรรณอันดับหนึ่งของประเทศ พากันไปดูจะได้เห็นกับตานะครับ เดี๋ยวตามลุงช่างมาครับ ตอนนี้ลุงช่างพาพวกเรามาอยู่ที่โรงงานของบริษัทเหล็กสยามยามาโตะหรือ เอส วาย เอส เรียกว่า เอส วาย เอส แล้วกัน เราจะได้จำง่ายๆ เอส วาย เอส เนี่ยก่อตั้งมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองห้าสามห้า นะครับ ตอนนี้ก็เกือบ ยี่สิบหก ปีแล้วล่ะ ก็มีโรงงานทั้งหมดเนี่ยสองโรงในนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดนะครับ จังหวัดระยอง แล้วก็ตรงที่เรายืนอยู่เนี่ยเราเรียกว่านิคมอุตสาหกรรม ดับเบิลยู เอช เอ ตะวันออก ก็อยู่ในมาบตาพุดระยองเหมือนกันนะครับ ทั้งสองโรงเนี่ยเดี๋ยวลุงช่างจะพาพวกเราไปดูรายละเอียดการผลิตกันนะครับว่ามันมีการผลิต ลักษณะไหนบ้างเป็นยังไงบ้าง ตามลุงช่างไปดูกัน
อ่า
ก็คือกระบวนการรีดนะครับเราค่อยๆนวดค่อยๆเปลี่ยนสีจากสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นตัว เอช บี
อ่าอ่า
ซี ตัว Channel หรือ พี เอฟ ซี อะครับพวกนี้ค่อยๆนวดค่อยๆนวดให้เปลี่ยนเปลี่ยนรูปไปสม่ำเสมออะไรประมาณเนี้ยครับ
อ่าอ่าอ่าโอเค
ครับก็เป็นส่วนของมัน
ก็ถือว่าเป็นการควบคุมคุณภาพระหว่างผลิต
ใช่ ใช่ครับใช่
เราก็จะมี คิว ซี ทุกขั้นถูกไหม
ใช่มีครับ
อ่าโอเค
จะวิ่งมาจากวิ่งจากตรงโน้นลวดยาวใช่ไหมครับก็วิ่งมาแล้วก็มานี่
อ่าอ่า อ่า
มีทั้งหมดเก้าแท่น
อ๋อมีทั้งหมดเก้ามีทั้งหมดเก้าแท่นค่อยๆนวดมา
ใช่ จะดีไซน์ใช่ครับใช่ก็คือ Final Shape อยู่ที่แทนแทนเก้าอันสุดท้าย
อ๋ออยู่ที่เก้าอันสุดท้าย
ก็คือต้องต้องไปละครับ
อ๋อ
ประมาณนั้น
ความร้อนก็จะค่อยๆลดลงด้วยใช่ป่ะ
ค่อยๆลดค่อยๆลดจบประมาณแปดร้อยครับ
โอเค
เราตรวจสอบครับต้องรอตอนนั้นร้อนเนี่ยดูดูอะไรไม่ค่อยดูอะไรเยอะไม่ค่อยได้เพราะมันร้อน
อ่า อ่าอ่า
ดูได้แค่คร่าวๆซึ่งเราก็ต้องรอเหล็กเย็นไปรอดูตรงนู้นไกลๆครับซึ่งก็นาน
อ่า อ่า
ตัวนี้ครับก็คือเราสามารถดู shape หรือดูละเอียดได้เลย
พูดง่ายๆเป็นเครื่องที่ตรวจสอบแทนคน
ดูสแกนเหมือนสแกนคนใช่ใช่
อ่าเข้าไปทำงานใกล้ชิดกับเหล็กได้เลย
ใช่ใช่
วัด shape ทำ
ก็ดู
คิว ซี ให้เราได้อ่าโอเค
ใช่ใช่ครับดูได้ละเอียดไม่ต้องรอแล้วรอครับตอบตอบเหล็กได้เร็วขึ้น
อ๋อโอเค
เพราะว่าไปถึงตรงไป process คือสเปคอะครับมันต้องใช้เวลานานกว่าจะเย็นกว่าจะถึงอะไรครับ
อ่ากว่าจะเย็นใช่ไหมซึ่งอันนี้เราจะรู้เลยว่าโอเคได้ตามคุณภาพได้ตาม shape ที่เราต้องการ
แต่เร็ว แก้ตัวเร็วใช่ ใช่ครับใช่
ก็ process ต่อได้เลย
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า
เข้ามาเพื่อพักไว้ก่อนแล้วค่อยไปไปไปตัดตัดเป็นความยาวที่ลูกค้าต้องการ
อ๋อ
ครับ
อันนี้ยาวตลอดเลยเลยเราค่อยตัด
ใช่ครับนี่ยาวมาสักสองร้อยเมตร
โอ้
ตัดยาวตัดยาวค่อยๆขยับ
อ่ะอย่างนั้นลุงช่างมาสรุปว่า เอส วาย เอส เขาสามารถผลิตหรือมีผลิตภัณฑ์อะไรที่รองรับตลาดได้บ้าง ตัวแรกนะครับตัวแรกเนี่ยของ เอส วาย เอส เนี่ยเขาจะมีเหล็กกำลังสูงนะครับที่สูงกว่ามาตรฐานที่ใช้ทั่วไปนะครับ เป็น เอส เอ็ม ห้าสองศูนย์นะเป็นเป็น High Strength นะครับ High Strength นี่ก็คือว่ามีกำลังสูงกว่านะครับแข็งแรงกว่านะเพราะฉะนั้นนะครับมันจึงช่วยประหยัดโครงสร้างได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับประหยัดทั้งค่าแรงทั้งค่าของนะครับและสามารถเขาเรียกว่าลดไซส์ได้ก็เท่ากับประหยัดพื้นที่ที่ต้องเอามาทำโครงสร้างอันนี้เป็นข้อดีนะครับอีกตัวหนึ่งที่เขามีให้บริการนะครับก็คือ Customize Length Customize Length แบบภาษาไทยง่ายๆครับสั่งตามความยาวที่เราต้องการปกตินะครับเหล็กจะทำมาความยาวมาตรฐานที่หกเมตรหกเมตรหมายความว่าถ้าเราต้องการใช้สั้นกว่านั้นเราต้องตัดถ้าเราต้องการยาวกว่านั้นเราต้องต่อถูกไหมครับแล้วอาจจะต้องมีเศษซึ่งการต่อเหล็กที่หน้างานนะครับมันจะยุ่งยากพอสมควรดังนั้นน่ะการใช้เหล็กที่เราสั่งผลิตตามความยาวมาจากโรงงานเนี่ยจะแก้ปัญหาเรื่องการต่อเหล็กได้ดีทีเดียว แต่ว่าของ เอส วาย เอส เนี่ยเราสามารถจะส่งมาให้เขาดูนะครับแล้วเราต้องการความยาวเท่าไหร่เนี่ยเราก็สั่งผลิตเพราะฉะนั้นนะครับเราสามารถสั่งผลิตมาตั้งแต่โรงงานเลยใช้หกเมตรห้าสิบก็สั่งผลิตมาเลยใช้ห้าเมตรแปดสิบก็สั่งผลิตมาเลยนะครับอันนี้เป็นบริการที่เรียกว่า Customize Length นะครับอีกบริการหนึ่งนะครับก็คือ เอส วาย เอส Primer Bond นะครับคือเหล็กพร้อมระบบป้องกันสนิมนั่นเองนะครับ การที่เราสั่งทำกันสนิมสีกันสนิมต่างๆเนี่ยจากโรงงานเนี่ยมันย่อมมีเขาเรียก คิว ซี หรือคุณภาพเนี่ยสูงกว่า แล้วก็จริงๆแล้วเป็นการประหยัดค่าแรงนะครับ ดีกว่าเราต้องมานั่งทำไม่เสียพื้นที่ด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับ ตอนนี้ เอส วาย เอส มีบริการอีกอันหนึ่งที่อยากจะแนะนำเรียกว่า Steel Solution Service มันคืออะไรครับ สมมุติว่าเราเป็นเจ้าของโรงงาน อยากสร้างโรงงาน หรืออยากจะสร้างบ้านพักอาศัยแบบโมเดิร์นอะไรสักอย่างหนึ่งเราสามารถจะใช้บริการนี้ได้ เริ่มตั้งแต่ติดต่อเข้าไปเลยนะครับ เขาจะเริ่มออกแบบโครงสร้างให้วิเคราะห์โครงสร้างให้เสร็จแล้วก็สามารถจะ เตรียมของสั่งผลิตใช้จะเป็นคัดเล้งหรืออะไรก็ตามเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดประหยัดสูงสุดนะครับ เสร็จแล้วก็ไปติดตั้งที่หน้างาน ได้ออกมาเป็นโครงสร้างเหล็กได้เลยนะครับ อันนี้เป็นครบวงจรในที่เดียวเลยอ่ะแล้วทีนี้สำหรับคนที่สนใจอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติม หรืออยากจะ สั่งเหล็ก อยากจะใช้เหล็กของ เอส วาย เอส ทำยังไง ก็สามารถจะติดต่อได้ที่ร้านตัวแทนจำหน่ายของ เอส วาย เอส นะครับ หรือจะโทรเข้าไปตามเบอร์โทรที่ลุงช่างขึ้นไว้ให้ หรือแอดไลน์ตามที่ลุงช่างขึ้นไว้ให้ ปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญของ เอส วาย เอส ได้เลยครับ เห็นไหมครับ บางอย่างเนี่ยเรารู้เรากำหนดเองได้นะครับ สามารถพูดคุยกับผู้ออกแบบได้ เราเป็นเจ้าของอาคาร หรือเราเป็นผู้รับเหมา เราสามารถจะหาทางเลือกที่ดีกว่าได้ในแง่ของโครงสร้างอาคาร นะครับ ความรู้มีประโยชน์เสมอครับ แล้วอย่าลืมนะครับ เจอกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ